มาวันนี้เราจะมาดูเด็กๆอนุบาลกระโดด ข้ามสิ่งกีดขวางกันนะครับ กิจกรรมของโรงเรียนนะครับ
โดดเลยครับ
อึ๊บ คนแรกนะครับอึ๊บ อีกคนหนึ่ง
โอ
อึ๊บ
เคซ้ำโอเค
เก่งมาก
โอ
คนที่สองมา
้
ผ่านไหมเออเอ้ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ อึ๊บ คนที่สองก็ผ่านคนที่สามนะครับอึ๊บ อึ๊บ ผ่านไหมผ่านไหมผ่านนะครับคนที่สามผ่าน
โดดเลยค่ะ
คนที่สี่ อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
โดดเลยค่ะน้ำขิง
ผ่านไปได้ด้วยดี ตรงต่อไปครับอึ๊บ อืมกระโดดเก่งมาก มาผ่านไหมเอ้ยผ่าน อ่ะคนที่ห้า อาจารย์ต้องช่วยนะครับปุ๊บ เอ๊บ
เออเอาโดดอีกอ่าเออ
วิ่งเอาดีกว่า เอ้ยก็ไม่ผ่านคนที่หกอึ๊บอึ๊บ อืมเก่ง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  เก่งมากโอ้โหคนที่เจ็ดก็ผ่าน คนที่แปด วิ่งเอาดีกว่าเอ้ย
โอเค
โอ้ยโอ้ยเหยียบเหยียบเท้าเหยียบเหยียบน้องอืม อืมเราเรากระโดดไกลมาก อึ๊บ โอ้คนที่เก่งมากคนที่เก่งมาก คนนี้ก็เก่งครับอืม เอ้ยเราได้สูงมาเรามาดูน้องเมษากันนะครับคนต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ น้องเมษาลูกพ่อสันนะครับ อึ๊บเอ้ยอึ๊บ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 ไม่ขึ้นอึ๊บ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 ไม่ขึ้นเอ้ยข้ามเอา
อ่ะกระโดดค่ะลูกเออโดดแล้วโดดโดด อ่ะกระโดดค่ะ
อึ๊บ
หนึ่งสองสามโอเค
อึ๊บ เอ้ย